สวัสดีค่ะเอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปทำงานครูแอนกัน
อาครูแอนกันก็คือ แนะนำเอิ่มเขาเรียกอะไรนะ โบสถ์หรือวัด ตามศาสนาต่างๆ
ใช่ ตอนนี้
ไปที่แรกกัน
ที่แรกของเราก็คือเอ่อโบสถ์กาลาวาหรือ
กาลาวา
เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
วัดลูกประคำ
วัด ลูกประคำใช่เดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปกันเลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ กำลังเดินไปโบสถ์ข้างในแล้ว
ที่ ใช่
ซึ่งก็คือเงียบสงบมาก
เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะ
ๆ เข้าข้างในได้ไหม
ได้เข้าไปหรือเปล่าใช่
เพราะแบบอย่างแบบปีก่อนๆที่รู้มาแบบมีพี่ที่รู้จักได้เข้าไปถ่ายข้างในด้วย ก็ถ้าได้เข้าไปถ่ายข้างในด้วยก็จะดีมากๆ เพื่อแบบเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ เรียนรู้ศึกษา ทางด้านศาสนาของเราสองคนนะคะ
ก็
ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ไป ได้แต่
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของพระเยซูที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนที่เราเห็นกันเนาะ แล้วก็จะเป็นสถาปัตยกรรมตามที่ ได้พูดไปถึงเมื่อกี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โบสถ์หน้าโบสถ์กาลาวากันแล้วค่ะ เดิมนะคะเป็นที่ดินวัดของชาวโปรตุเกสค่ะ ซึ่งนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ ที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา กลุ่มเดียวกันกับย่านกุฎีจีนค่ะ แต่เนื่องจากไม่ยอมรับการปกครองของพระชาวฝรั่งเศสนะคะ จึงแยกตัวมาตั้งอยู่ที่บริเวณแห่งนี้ค่ะ ต่อมาค่ะรัชกาลที่หนึ่งจึงพระราชทานที่ดินให้สร้างโบสถ์หลังแรกขึ้นในปี สองสามสองเก้า ค่ะ ซึ่งชื่อโบสถ์ว่าโบสถ์กาลาวาริโอค่ะ ตามชื่อของภูเขาที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนค่ะ แล้วก็พอผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีการเพี้ยนเสียงออกมาเป็นคำว่ากาลาวาแทนค่ะ ส่วนโบสถ์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ เป็นโบสถ์หลังที่สามที่สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งมีรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบกอธิกค่ะ ส่วนหน้าจะเป็นยอดแหลมพุ่งสูง ประดิษฐานไม้กางเขนขอบซุ้มประตูหน้าต่างใช้เส้นโค้งหรือยอดแหลมคล้ายโดมค่ะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วยกระจกสีแต่ละสีค่ะ ค่ะก็เนื่องจากเวลาที่เรามาก็คือบ่ายสอง
ใช่
แล้วโบสถ์ข้างในยังไม่เปิด
ซึ่งเปิดตอนห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง เราก็เลยตัดสินใจกันว่าก็จะถ่ายไปบริเวณรอบๆให้ดูแล้วก็ถ่ายข้างหน้าเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ก็มีคลิปที่เป็น
ถูก
ถ่ายให้ดูที่เป็นกระจกสีๆข้างในส่วนใหญ่โบสถ์แบบที่เราเจอกันส่วนใหญ่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ ส่วนมากก็จะแบบว่าเออ เป็นปกติที่จะแบบว่าไม่ค่อยเปิดให้เราเข้าอยู่แล้ว
ใช่ ปกติเขาก็จะเปิดช่วงแบบทำพิธีของเขาก็คือวันอาทิตย์อะไรแบบนี้
อืม ถูก
อาจจะเพราะแบบว่าไม่ใช่ดวงของเราที่มาทันตอนเปิดด้วย
ใช่
แต่ว่าเราก็ไปสถานที่ต่อไปกันค่ะ
งั้น ใช่ จะไปที่ไหนไปดูกัน
ไปดูกัน
นี่เราได้มาแล้วนะคะ หน้าใครอยากมาทานก็มา หน้าวัดวัดอะไรอะ
วัดแม่พระรูปประคำนะคะ แก้ชื่อจากตอนต้นคลิปที่พูดผิดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่มัสยิดบาหยันแล้วนะคะ มัสยิดตรงนี้นะคะ สร้างมาจากชาวยะวาที่อยู่ในซอยบาหยันนี้ค่ะ อยู่ที่เขตบางคอแหลมนะคะ กรุงเทพมหานคร ประวัติความเป็นมาของมัสยิดบาหยันนี้นะคะ เอ่อ เดิมทีเนี่ยเป็นบาเลค่ะ ใช้ละหมาดยามะอะห้าเวลา แล้วก็ละหมาดตาลอเวียเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ มีผู้รู้มาจากนอกเมืองค่ะ ชื่อโตแซะกาเซมค่ะ ท่านผู้นี้นะคะ ได้ภรรยาในละแวกนี้พอดี ก็เลยเสนอว่าที่แห่งนี้เนี่ยควรทำยุมะอัตวันศุกร์ได้ค่ะ แล้วก็ละแวกนี้นะคะคหบดีคนหนึ่งเป็นคนมั่งมีมีชื่อ มีชื่อว่าโตซันค่ะ บุตรตวนฮัจยีอัม อับรอฮัม ซึ่งเป็นคนไม่มีบุตรค่ะ ท่านเนี่ยได้ขายนาเป็นจำนวน สามร้อย ไร่นะคะ เพื่อสร้างมัสยิดบาหยันแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ และท่านก็เป็นอิหม่ามคนแรกของมัสยิดบาหยันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้ามัสยิดบาหยันค่ะ ซึ่งก็ตามนั้นเนาะแบบว่าพอเป็นมัสยิดมันก็จะเข้าไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
ด้วยความที่แบบเขาก็ต้องรักษาความปลอดภัยแล้วก็ตามศาสนาเขา แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายบริเวณด้านข้างตรงนี้
ใช่ ใช่แต่ว่าถือว่ามัสยิดเนี่ยโครงสร้างก็คือสวยมาก
ใช่ แล้วก็เหมือนจะมีเอกลักษณ์อยู่บนยอดปลายของเขาเรียกว่าอะไรนะปลายตัวอาคารเนาะ
ใช่ ใช่หลังคาเป็น
ใช่ ก็คือจะเป็นแบบ
พระจันทร์กับดาว
พระจันทร์กับดาวคู่กันที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม
ใช่
ใช่ แล้วก็ถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมที่สวย แล้วก็แบบเป็นพื้นที่ที่แบบสะอาดปลอดโปร่งมาก
ถูก
ซึ่งเหมือนจะเป็นโรงเรียนให้เด็กในศาสนาอิสลามเรียนด้วย
ใช่ ใช่
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้ดูว่าเป็นยังไง
เราไป ใช่แล้วก็จะไปคลิปต่างๆที่ถ่ายตัวรอบๆตัวพื้นที่นี้ให้ดู
โอเคเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันเลย
ไป เย้
ใช้
ใช่
อ๋อ
ต้องหยิบต้องหยิบนะครับอ่ะแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ ระวังร้อนนะลูกร้อนมาก
โอ้
โอ้
เอาเหมือนของอินเดียเลย
ใช่นี่คือชาอินเดียเลย
โอ้
ระวังร้อนนะร้อนมากลูก
ร้อน
โอ้ขอบคุณค่ะ
ที่นี่คือเขาจะจะมาแจกชาอย่างนี้
อืม อ๋อ
อ๋อแต่ชา
โอเค thank you
นี่
อืม
ชิมดูร้อนนะตอนนี้
ใช
ชา
ชาอะไรนะอินเดีย
่
ชา
ว่าไงนะอินเดีย
ย าจา
ยาจา
ยาชาโอเค
โอเคเรามาชิม
นี่
ร้อนแต่ว่ามันร้อนมาก
ร้อนมากนะลูก
อืม
เหมือนชานมผสมขิง
เหมือนชานมที่มีสปความสไปซี่อ่ะ
มีสมุนไพร
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แต่ร้อนมาก
อืม
ถ้าใครเคยดู มินรูมอโลนเขาจะไปกินชาเนี่ยที่อินเดียโอ้ยอยากให้เห็นอ่ะ
นี่แหละ
อยากให้เห็นอ่ะ
ได้ปะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้
บอกเลยว่าคลิปของเราไม่แพ้กลุ่มอื่นค่ะเพราะว่า
ถูก
ไม่มีกลุ่มอื่นได้เป็นแบบนี้แน่นอน อันนี้คือวัดวิษณุ
ก็คือผ่านหลายรอบมากแต่ว่าไม่เคยเข้ามา
ใช่ ตอนนี้เราก็เลยแบบพาทุกคนมารู้จักวัดพราหมณ์ฮินดูใหม่ๆ
ต้องมาอยู่ตรงนี้นะ
แบบ
เดี๋ยวถามเธอนะ
ได้ค่ะ แบบว่า เราอ่ะก็รู้จักกันแค่แบบส่วนใหญ่เนาะพราหมณ์ฮินดูเราก็จะรู้จักกันแบบวัดแขกอะไรแบบนี้แต่ว่าที่เนี้ยเราพามาที่วัดวิษณุ
ใช่ <chuckles>
ตอนนี้ก็คือ เขาก็คือพราหมณ์ออกมาเพื่อจะแบบเหมือนทำพิธีของเขา ซึ่งเราก็ได้เข้าจากพี่เขาว่าก็จะมีช่วงเวลาเก็บพวกดอกบัวแบบช่วงเวลาเจ็ดโมงกับสามโมงแล้วก็แบบนอกนั้นก็คือเหมือนเราก็ขึ้นมาสักการะบูชาได้ปกติแบบว่าขึ้นมาไหว้ได้ซึ่งก็จะมีการไหว้แบบแปดองค์แปดเทพ
ใช่ ใช่
ใช่ซึ่งก็จะมีแบบว่าบอกว่าเราควรไหว้ทางด้านไหนก่อนอะไรอย่างงี้ก็จะมีพี่ๆเขาแนะนำซึ่งแบบเราก็ได้ชามา
หมดแล้วแต่ว่า
บอกเลยว่า
เป็นชานมที่เผ็ดมาก
ใช่แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนมามันเงียบสงบแล้วก็สวยงามมาก
ใช่
ๆซึ่งเราก็จะขอไปกินแล้วก็ไปไหว้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอเคตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วเราก็ได้คำแนะนำแล้วว่าเราสามารถถ่ายคลิปนี้ได้
อือหือ
เพราะว่าเราถามพี่เขาแล้ว
ใช่
ซึ่งก็ได้เรียนรู้จากวัดนี้สั้นๆเนอะก็คือพี่เขาแนะนำว่าวัดวิษณุหรือว่าวัดที่เป็นที่ตั้งของแบบพระวิษณุกับพระนารายณ์
พระนารายณ์แล้วก็พระแม่ลักษมีด้วย
ใช่พระลักษมีก็คือจะเป็นวัด เป็นวัดเขาเรียกไงเป็นวัดของอินเดียตอนเหนือเนอะ
ใช่
ซึ่งใบหน้าของทุกองค์ทุกเทพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นใบหน้าสีขาวนวลแล้วก็
อือฮึ
มีใบหน้าที่อวบนิดนึงแล้วก็จะมีอมยิ้มเล็ก
ใช่ แล้วก็ เทวรูปของที่นี่เนี่ยจะมีอยู่สิบปาง ก็คือเป็นปางของพระวิษณุทั้งหมด ซึ่งรวมไปถึงพระพุทธเจ้าด้วยที่
ใช่แล้ว ใช่
เอ่ออินเดียน่ะคนอินเดียเนี่ยเขาเอ่อคิดว่าเอ่อเป็นปางอีกปางหนึ่งของพระวิษณุอืมใช่
ปางอีกปางหนึ่งของ ใช่ แล้วก็เมื่อกี้พี่เขาได้ชวนเราอยู่ดูพิธีอารา
อาราวตี
ใช่เป็นพิธีเหมือนแบบว่าโชว์ไฟอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ที่เป็นแบบเดี๋ยวเราได้ดูกันเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า
ใช่เราจะได้ดูกัน ซึ่งแบบก็ตกใจแล้วก็อึ้งมากๆเพราะแบบคือตอนแรกอะเราทั้งคู่คิดว่าเออด้วยความมันเป็นแบบวัดของพราหมณ์ฮินดูเนอะเราไม่น่าถ่ายคลิปหรือว่า
อืม อืมใช่เหมือนวัดแขกอะไรอย่างงี้อืม
ทำอะไรได้อย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าเราสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปข้างในได้หมดเลยแล้วแบบว่าพี่เขาก็ชวนว่าแบบเออเรารออยู่ดูพิธีไหมแบบว่า
อืม อืม
คือแบบรีบกลับหรือเปล่าเพราะเราก็เลยแบบเอออยากอยู่ดูก็เลยคิดว่าแบบน่าจะ
อยู่ดูดีกว่า
exclusive มากๆที่ได้แล้วก็อีกที่สำคัญเราเป็นสองคนแรกค่ะที่มาถ่ายที่นี่
ใช่ ที่มาที่นี่
ไม่มีนักเรียนคนไหนมาเลยมีเรา
ใช่แล้วก็ Exclusive อย่างหนึ่งก็คือเราได้ลองกินชาอินเดียด้วย
ใช่ชื่ออะไรนะจายาจาชา
ใช่อะไรสักอย่างที่เป็นชาเหมือนกัน
แต่ว่าออกเสียงยากมากแต่ว่า ในคลิปเรามีคนอินเดียจริงๆออกเสียงให้เราฟัง
ใช่แล้วก็ที่นี่จะมีพราหมณ์อยู่ตลอดเอาไว้
ใช่ เหมือนพระเลยอย่างเงี้ยใช่
เจิมอืมใช่เหมือนพระสงฆ์ตามวัด
ใช่แล้วก็แบบว่าที่สำคัญก็คือพราหมณ์ที่นี่นะคะที่เราเห็นแบบเขาใส่ชุดสีเหลืองๆทั้งชุดเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ดังใน
พุทธเลย อืม
TikTok ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
เป็นเซเลบค่ะประจำวัดนี้เลย
ถูกเป็นเซเลบ ใน TikTok เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคู่กับเขากันแล้วก็เดี๋ยวมารอดู
ใช่ ใช่ พิธีอารวตีกัน
เอ่อพิธีอารวตีกัน บาย
ไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
ใช่
หน้าวัดปรกแล้วค่ะ
วัดปรก ใช่
ใช่ ก็
วันนี้จะเป็นวัดราชนะคะสร้างเมื่อสองสี่เจ็ดศูนย์อืมโดย
ใช่ ชาวมอญ
เป็นชาวมอญสร้างเนาะ
เพราะว่าเข้ามาอาศัยอยู่ในแบบไทยเนอะแล้วก็แบบว่าเขาเหมือนจะต้องการวัดไว้เพื่อแบบบำเพ็ญบุญหรือว่าแบบว่าเป็นศูนย์รวมของชาวมอญในประเทศไทยอะค่ะแล้วก็แบบว่าเขาอะก็เลยร่วมใจกันว่าแบบเอ้ยเราสร้างวัดปกขึ้นมาดีกว่าเพื่อแบบว่า
ใช่
จะแบบมันเป็นศูนย์รวมเราแล้วก็แบบว่าสามารถรวมตัวกันได้ โดยที่เนี่ยค่ะจะเน้นศิลปะของมอญไว้เยอะมากๆก็คือพวกสถาปัตยกรรมแบบหงสาวดีหรือว่าแบบว่าพระพุทธรูปหยกขาวเจดีย์ทรงลังกาอย่างที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่แบบเก่าแก่ของมอญไว้ด้วย
ใช่ ก็อย่างเช่นจะมีการสวดมนต์แล้วก็มีการเทศนาของพระสงฆ์แต่ว่าจะเป็นภาษามอญแล้วก็จะมีการเปิดสอนภาษามอญแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะให้กับเอ่อ
ใช่ ให้กับผู้คนที่แบบเข้ามาอย่างนี้
คน ใช่แล้วก็ไม่คิดค่าเรียนด้วย
ใช่
แล้วก็
วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันชาติมอญซึ่งก็จะมีแบบการเลี้ยงพระการสอนประวัติศาสตร์ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานก็คือถือว่าแบบเป็นวัดที่ดีมาก
อือฮึ ใช่ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเป็นวัดที่เงียบ
ๆใช
สงบใช่แล้วก็มีสถาปัตยปัตยกรรมเนี่ยเหมือนของมอญเลย
่ ของมอญเยอะมากๆซึ่งแบบก็คือมาเนี่ยได้เรียนรู้ถึงแบบสองอย่างเลยก็คือประวัติศาสตร์ของวัดแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงพวกศิลปะด้วย
ใช่ ใช่
ยอด
สุดยอด
จบไปแล้วคลิปนี้ แต่ว่ายังไม่จบที่สุด
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูงาน
อารวตี
ไปดูกันเลย
โอเคบาย
อันนี้เป็นอันที่พราหมณ์ให้เรา ได้ไหม ตอนนี้ก็เสร็จพิธี
ใช่ก็เสร็จแล้ว
แล้ว
สิ่งที่เราได้กลับบ้านก็คืออันนี้
บายศรีคนละหนึ่งแอะ
ใช่
แล้วก็ดอกบัว ก็คือเหมือนพี่เจมบอกว่า การที่พราหมณ์ให้ของของเราเป็นเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออเป็นการแบบว่าอืม อะไรนะจำไม่ได้แล้วอะ
เขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าเสริมสิริมงคลป่ะ feel feel นั้น
ใช่
ซึ่ง
ปิดไฟไว้เฉย
วันนี้เราก็ได้แบบ เขาเรียกไงประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความรู้ใหม่ๆเยอะมาก
ๆได้ความรู้ใช่ เยอะมากจริง
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ลองไปดูมันแบบ มีอะไรดีๆเยอะมากจริงๆสำหรับวันนี้ก็บายค่ะ
ๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆบ๊ายบาย